ครับวันนี้คงต้องมาหาคำตอบกันนะครับว่าทำไมนะครับอยู่ดีๆกลุ่ม BDMS ของหมอเสริฐนะครับจึงตัดสินใจยอมที่จะขายหุ้นบำรุงราษฎร์เกลี้ยงพอร์ตเลยหมอเสริฐขายทำไมแล้วก็ขายให้ใครด้วยนะพี่โอคุณฟาง
ใช่
คือเมื่อวานนี้อื้ออึงกันไปทั้งตลาด ทำไมยังอยู่ดีๆหมอเสริฐเปลี่ยนใจล่ะ
<laughs> โน่นเขาบอกว่าทำไมนักลงทุนธุรกิจตลาดหลักทรัพย์ ธุรกิจด้านโรงพยาบาลบอกว่าหมอเสริฐ ทิ้งไพ่ครับ ทิ้งไพ่ BH
อืม
หลังจากเจอสองกลุ่มกดดันหนักคนแรกโน่นคุณชัยโสพลพนิชเจ้าของตัวจริงเสียงจริง
ค่ะ
ที่ก่อร่างสร้างตัวโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
ครับ
คนที่สองตัวจริงเสียงจริงคือสนับสนุนเงินทุน
อยู่ด้านหลัง
สำหรับการดำเนินการทั้งโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ทั้งกลุ่ม BDMS ทั้งบางกอกแอร์เวย์
อ่า
ยืนกดดันอยู่ข้างหลัง
อ่า อ่า
คุณชาติสิริโสพลพนิช
ใช่
คุณโทนี่เหรอฮะ
ใช่
ใช่
มองดูอยู่ว่าทำไม หมอเสริฐต้องทิ้งไพ่ BH ออกไป
อืมมีตอนแรกเนี่ยก็มองกันว่าเอ๊ะทิ้งเนี่ยเพราะอะไร อาจจะมองว่าหนึ่งในช่วงที่ผ่านมาช่วงเกิดโควิดนะพี่โอบำรุงราษฎร์เนี่ยคือเป็น destination ของคนต่างชาติที่จะเข้ามารักษาตัวในประเทศไทย แล้วก็มองกันไปมีการวิเคราะห์กันว่าเอ๊ะอาจจะเป็นเพราะว่ามันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ทางด้านการทำกำไรหรือว่ารายได้เพราะว่าปิดประเทศนู่นนี่นั่นแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่
มันไม่ใช่ครับ
อืม
ผมเล่าอย่างนี้ก่อนคุณไอซ์ก่อนที่คุณจะไล่ให้ฟัง
ครับ
หมอปลาเสริฐปราสาททองโอสถทำธุรกิจตอนนี้อยู่สองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือธุรกิจด้านการบิน
ค่ะ
นะครับนั่นคือบางกอกแอร์เวย์
แอร์เวย์ครับ
กลุ่มหนึ่งที่ใหญ่มากนั่นคือการไปรวบโรงพยาบาลเข้ามาอยู่ในเครือจนปัจจุบันกลุ่มโรงพยาบาลกรุงเทพโรงพยาบาลสมิติเวชโรงพยาบาลเปาโลโรงพยาบาลพญาไท
พญาไทอืม
กระจายออกไปทั่วทั้งประเทศ
ถือว่าเป็นกลุ่มโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
ใหญ่ที่สุดและหมอเสริฐไปเคาะประตูบ้านโรงพยาบาลต่างๆอยู่เรื่อยเลย
อืมอืมขอซื้อ
เคาะซื้อ
<laughs> ขอซื้อ
แต่เคาะซื้อบางทีไปดอดซื้อก่อน 20-30% แล้วเข้าไปแจ้งเขาว่า
ถูก ใช่ขอ
ฉันจะซื้อกิจการคุณ
ซื้อ อืม
ครับ
กรณีของปรากฏการณ์ของบำรุงราษฎร์ก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ กลุ่มหมอปลาเสริฐปราสาททองโอสถกลุ่ม BDMS กลุ่มโรงพยาบาลกรุงเทพเข้าไปช้อนซื้อถือหุ้นถือว่าเป็นพันธมิตรในการลงทุน
ค่ะ อ่าอ่า
ครับ
แต่พอจู่ๆไล่ซื้อพรวดเดียวทะลุไปเกือบ 30% 27-28% สูงกว่าเจ้าของเดิม
อ่า ค่ะ
ที่นับเป็นรายตัวรายชื่อบุคคล
อืมอืมอืม
และประกาศว่าผมจะเทคโอเวอร์บำรุงราษฎร์มารวมเป็นเครือข่ายพันธมิตรเดียวกันกับ BDMS
ครับ
อืม
อันนี้เกิดขึ้นเมื่อต้นปีประมาณเดือนกุมภาพันธ์
ใช่
อืม
และกลุ่ม BDMS ประกาศ ว่า ไอ้กลุ่ม BH
BH
ประกาศว่าไม่ขายไม่ยอมให้เทคโอเวอร์ทั้งพนักงานทั้งผู้บริหารทั้งผู้ถือหุ้น
อืม
เห็นไหม แล้ววันนี้ ยอมขายมันบอกเราได้อย่างเดียว กลุ่มปราสาททองโอสถหมดทางที่จะเข้าไป
ค่ะ
ซื้อกิจการเพื่อควบรวมกิจการของบำรุงราษฎร์เข้ากับ BDMS
อืม
บอกเราอย่างนั้น
ถืออยู่ประมาณสักเท่าไหร่นะพี่โอ22 22
22.71.72%
แนวทางของหมอเสริฐเนี่ยคือถ้าไม่ได้ทั้งหมดก็ไม่เอาซะเลยไม่เอาเลย ทิ้งหมดเลย
เอาไม่ได้เพราะถ้าเป็นรายอื่นผมรับรองเอาแน่นอน
ครับแต่อันนี้เขาไม่
แต่กรณี
คือ
ยอม
ของ
ถือไว้ใช่ไหมพี่โอหมายถึงว่าถ้าถือไว้ใช่ไหมจะถือไว้เฉย
ใช่ ถือไว้เฉยๆคานไว้แน่นอนแต่กรณีของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ต่างกับคนตัวอื่น
ครับ
ๆทำไม
เพราะโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์คนตัวใหญ่และเป็นธนราชัน
อืม
เป็นธนราชันที่เป็นผู้สร้าง
อืมอืมอืม
เป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนให้เกิด
อืม
กลุ่ม
ครับ
บางกอกแอร์เวย์
อืม
และเป็นผู้สนับสนุนทางการเงินให้ก่อให้เกิด BDMS
เป็นแหล่งเงินอย่างเงี้ยเหรอ
งั้นแสดงว่า งั้นแสดงว่า
ธนาคารในประเทศไทยเขามี
ครับ
ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเงาขุนคลังเงาอยู่สองคน
ครับ
คนหนึ่งคือ อดีตท่านเสียชีวิตไปแล้วนั่นคือเจ้าสัวใหญ่เรียกกันว่าเจ้าสัวชาตรีเรียกกันว่าบอส
ครับ
บอสคือผู้สนับสนุนการเติบโตของธุรกิจในประเทศนี้แทบทุกราย
เห็นภาพแล้วคนที่สองล่ะ
คนที่สองคือเจ้าสัวธนินท์เจียรวนนท์
อืมอืมอืม
นี่สร้างเครือข่าย ลากหญ้าให้เติบโตเป็นเครือข่ายในการเพาะเลี้ยงแล้ววันหนึ่งคนที่ให้เงินไปสนับสนุนก่อร่างสร้างตัวมาเทคโอเวอร์ในกิจการของกลุ่มธุรกิจของธนราชัน
แต่ว่าอันนี้คือเข้าใจละว่าทำไมถึงจะต้องหมดทางและทิ้งไพ่แต่เป้าหมายของหมอเสริฐเนี่ยคือต้องการเข้าไปซื้อทั้งหมดเพื่อที่จะ ทำให้เครือข่ายของตัวเองมันใหญ่ขึ้นถูกไหมพี่โอ
หมอเสริฐบอกว่าตอนไปซื้อเนี่ยตั้งแต่ไล่มาจาก
ครับ
7% 8% จนเป็น 11% ซื้อมาจากเทมาเซก
อ่า ครับ
ที่ทิ้งหุ้นออกไปตอนนั้นเทมาเซกขาย
อืม
อืม
อืมอืม
เมื่อปี ผมจำไม่ได้ประมาณเท่าไหร่
ปี 54
ขายออกไปในราคาหุ้นละ 29-30 บาทเอง
อืมอืม
ก็
ครับ
อืม
ไล่ช้อนซื้อแล้วหลังจากนั้นก็เป็นโอกาส
อืม
ก็ซื้อไปเรื่อยๆซื้อไปเรื่อยๆจนเหนือกว่าเจ้าของเดิม
อืม
แต่เจ้าของเดิมไม่ยอม
ไม่ยอมขาย
ครับ
ต้องทิ้งครับ
อืม
นี่เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกที่เจ้าสัวในตลาดหุ้นอันดับหนึ่งอันดับสองติดต่อกันอย่างต่อเนื่องยอมทิ้งครับ ทิ้งไพ่
อืมอ่ะ
ไม่ธรรมดาคราวนี้คำตอบก็คือว่าเมื่อทิ้งไพ่
อ่าอ่า
ครับ
หมอเสริฐกำไรไหม
กำไรพี่โอกำไรคือถ้าดูเลยนะฮะหมอเสริฐบอกว่าเดี๋ยวจะขายยกพอร์ตนะ
เดี๋ยวดูตัวเลขเมื่อสักครู่อีกที
ทั้งหมดเนี่ย 22.71% ที่เขาถืออยู่นะฮะเดี๋ยวลองไปไล่ดูว่าการขายเองก็จะเริ่มยังไงบอกว่าจะขายเอาเป็นเนี่ย2รอบนะ
อ่า
จริงๆอะขายรอบเดียว
ครับ
ขายรอบเดียวอันนี้ข้อมูลเชิงลึกนะเชิงข่าวคุณบอกว่าจะขาย2รอบ
อ่าอ่าอ่า
ครับอันนี้ตามที่แจ้งตลาด
จะขาย2รอบรอบละเท่าไหร่
รอบแรกเนี่ยขายมา90ล้านหุ้นก่อนครึ่งครึ่งอ่ะพี่โอครึ่งครึ่งก่อน
หมอเสริฐถืออยู่ทั้งหมด180กว่าล้านหุ้น
ครับ
ในบำรุงราษฎร์
อ่า
ขายรอบแรก90ล้านหุ้น
90ล้าน
ขายราคาเท่าไหร่
ขายราคาเนี่ย103บาท
อ่า
แล้วจะเหลือสัดส่วนอยู่การถือหุ้นอยู่
11.34% อันนี้รอบแรกนะ
รอบแรก
รอบแรก
อ่าอ่า
เอารอบสอง
รอบที่2คือจะทำการขายทั้งหมดเนี่ยให้เสร็จสิ้นภายในเดือนธันวาคม
อ่า
อีก90ล้านหุ้น
อ่า
เนี่ยก็หมดเลยหมดล็อตที่ถืออยู่
อ่า อ่าอ่า
นี่คือการแจ้งตลาดของคุณนฤมลน้อยอ่ำ
ใช่ครับอันนี้ตามที่แจ้งตลาด
อ่าอ่า
แต่ที่พี่โอได้ข้อมูลมาเป็นยังไงฮะ
CFO หมอเสริฐทำสัญญาขายหุ้นล็อตนี้ออกไปรอบเดียว
อืม
ทั้งหมด180ล้านหุ้น
อือฮึ
คิดเป็นเงินตกประมาณ 18,600 หรือว่า700 กว่าล้านบาท
ครับ
อือฮึ
ปัญหามันอยู่ที่เดียว
ค่ะ
คือคู่สัญญาที่มาทำสัญญาในการซื้อหุ้น
อืม
ไม่สามารถที่จะหาเงินในภาวะที่เป็นแบบนี้มาก้อนเดียว 18,600 18,700 ล้านบาทขายหุ้นทำทีเดียว
อืมอืมอืม
ใช้เงินเยอะ
จึงแบ่งสัญญาที่ตกลงกันแบบมีเงื่อนไขว่าขอแบ่งการซื้อหุ้น บิ๊กล็อตเนี่ยออกเป็น2 ช่วง
อืม สองรอบ
อ๋ออันนี้เลยเป็นที่มาว่าเป็น2ช่วง
อืม
ช่วงแรกจะ settle กันจริงๆวันที่เท่าไหร่นะ
26แล้วพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้
26 พฤศจิกายน
พรุ่งนี้ค่ะ
ชุดที่2จะไป settle กันจริงๆสิ้นธันวาคม
อืม
ในราคาเดียวกันคือ
103 บาท
103 บาท
103 บาท103 บาทคูณ180 ล้านหุ้นที่เท่าไหร่
ก็ 18,613 ล้านบาทนะพี่โอ
ตัวเลขผมถูกนะ
ถูกครับเนี่ยตัวเลขเนี่ย
อืมอันที่กำไรมากน้อยแค่ไหน
แล้วกำไรเท่าไหร่
ที่พี่โอถามว่ากำไรยังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้คิดตัวเลขมาให้ดูเลยคือราคาขายเนี่ย103 บาทนะแต่ถ้าไปเทียบต้นทุนของ BDMS นะที่เข้าไปลงทุนใน BH และทยอยเก็บหุ้นตั้งแต่ปี
อ่า
2554 เนี่ยเฉลี่ยแล้วนะพี่โอคุณฟาง89
อ่า
บาท
อืม
เท่ากับว่าหมอเสริฐเนี่ยได้กำไรนะ14 บาทต่อหุ้นนะ
14 บาทปี 2554 นะ
เนี่ย14 บาท
อืม
54 5 55 56 57 58 59 60 61 62 63 10 ปี
10 ปี 10 ปี 2,530 ล้าน
10 ปีเนี่ย
เท่ากับกำไรทั้งหมด
บันทึกกำไรหักภาษี
เนี่ยลองคูณกับตัวเลขทั้งหมด
2,530 ล้านบาท
นี่มีภาษีก็หักภาษีไปเหลือ 1,144 ล้านบาท
ใช่ที่จะบุ๊กเข้ามาในไตรมาสที่ 4 ของ BDMS
อันนี้เป็นผลบวกกับเขานะ
ผมว่า ผมว่านะไอ้กำไรทั้งหมดอ่ะ 2,530 ล้านอ่ะ ผมว่าขาดทุน
10 ปีไง
คุณเอาระยะเวลา10 ปีมาคูณดิ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม อ่ะนี่คำตอบแรกนะคำตอบต่อไปแล้วหมอปลาเสริฐปราสาททองโอสถกลุ่ม BDMS เนี่ย
ครับ
ขายหุ้นให้ใคร
เมื่อวานเช็คข่าวกันจ้าละหวั่นเลยนี่โทรถามเองนะ <laughs> ก็ได้มาเนี่ยดู
อ่ะขายให้ใคร ข่าวบอกว่าขายให้คืนให้กับข่าวแรกที่ออกมาทั้งตลาดขายคืนกลับให้กับกลุ่มวัฒนโสพลพนิชขายคืนกลับไปให้กับคุณชัยโสพลพนิช
ครับ
ขายคืนไปให้กับกรุงเทพประกันภัยและกลุ่มธุรกิจ ที่เป็นในนาม
โสพลพาณิชย์ทั้งหมด
แต่ข่าวความเป็นจริงที่เราเช็คกันและตรวจสอบกันปรากฏว่า หมอเสริฐขายกับคนกลุ่มนี้ครับหมอเสริฐขายกับทายาท ของผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลสมิติเวชครับ นั่นคือขายกับคุณสาธิตวิทยาการซึ่งเป็น
วิทยากร
วิทยากรครับซึ่งเป็นลูกของคุณหมอพงศักดิ์
คุณหมอพงศักดิ์
พงศักดิ์วิทยากร
ครับและจริงๆแล้วนะพี่โอคุณหมอพงศักดิ์เนี่ยยังเป็นผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลกรุงเทพด้วยนะ
ใช่
คือมาก่อนหมอเสริฐนะ
ใช่
ไปดึงหมอเสริฐเข้ามาเนี่ย แล้วหมอเสริฐค่อยๆไล่เก็บหุ้นไล่เก็บหุ้น BDMS มาเรื่อยๆจนถือหุ้นใหญ่
จนถือหุ้นใหญ่ แล้ว คุณหมอ
สุดท้าย
พงศักดิ์ถอยออกไป
ถอยออกไป
ยอมถอยขายหุ้นที่เหลือ 10% เมื่อปี
ยอมถอย
2555
มาวันนี้เนี่ย
มาวันนี้คุณหมอพงศักดิ์ทายาทของคุณหมอพงศักดิ์คุณสาธิต
มาซื้
วิทยาการ
อ BH
เป็นคน ไปทำดีลนี้เพื่อซื้อหุ้นจากคุณหมอประเสริฐปราสาททองโอสถ
ครับ
ออกมา ผมได้ยินมาว่าเมื่อคืน เนี่ย นะครับเป็นการทำดีลที่วุ่นวายกันมากมาย หนึ่งคนที่ซื้อต้องคุยกับคนที่ขายจบแล้วต้องไปคุยกับเจ้าของ ต้องไปคุยผู้ทุนใหญ่ใน BH
BH เหรอ
BH
6 โมงถึง 3 ทุ่มยังคุยกันอยู่เลย
เอาแล้วผู้ถือหุ้นใหญ่ใน BH เขา concern อะไรพี่โอ
ทั้งข่าวมันออกมาแล้วนะ
เขา concern อะไรบ้าง
คุณถือ หุ้นใหญ่ มากที่สุดในนามรายบุคคล
ครับ
แล้วไงเขา concern อะไร
คุณเข้าไปซื้อแทนหมอเสริฐหนึ่งคือคุณ proxy หมอเสริฐหรือเปล่า นี่หนึ่งนะ สองคุณไปซื้อแล้วคุณถือสัดส่วนคุณทำธุรกิจเรื่องโรงพยาบาลอยู่ด้วย
ครับ
คุณทำธุรกิจเรื่องบริหารจัดการโรงพยาบาลอยู่ด้วย คุณเข้ามาซื้อในส่วนนี้มีวัตถุประสงค์การใด เห็นไหมต้องไปคุยพูดง่ายๆคุณถือหุ้นใหญ่แต่ต้องคุณไปคุยกับเจ้าที่
คุยกับเจ้าของเขา
คุยกับเจ้าของไม่พอต้องคุยเจ้าที่ด้วย
แล้วจบไหมสรุปเมื่อคืนคือจบนะเมื่อคืนคือจบ
เจ้าที่เขาแรงนะพี่โอ
ผมได้ยินว่าเมื่อคืนเนี่ยจบ
ตกลงกันได้แล้วนะ
ตกลงกันได้
ไม่น่ามีปัญหา
เขาบอกว่าไปคุยเนี่ยซื้อรอบนี้ ซื้อในนามบุคคลครับ
บุคคลเหรอเราจะใช้ชื่อใคร
สาธิตวิทยาการครับ
วิทยากร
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 ครับ
สาธิตวิทยากร ซื้อในนามส่วนตัว แต่จะมีความเกี่ยวพันกับกลุ่มโรงพยาบาลปริ้นสุวรรณภูมิหรือไม่อันนั้นค่อยดูกัน
ใช่เพราะ
คืออย่างนี้เมื่อวานเนี่ยถ้าหากคุณผู้ชมจำกันได้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยเรายังไม่ทราบเรื่องนี้กันนะคุณผู้ชมที่คุณธานีฝ่ายกลยุทธ์ของ
ครับ
Prince เนี่ยมาพูดคุยกับเราเมื่อวานนี้แล้วเราก็บอกว่า
เรายังไม่รู้เรื่อง
ยังไม่รู้
เราไม่รู้เรื่องปรากฏว่าเราก็คุยกันถึงว่า1 ปีที่ผ่านมาสำหรับ PRINC Prince เนี่ยที่เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเมื่อวานพอเราคุยกันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ดูเลขหุ้นนะดูตัวหุ้นปรากฏว่ามันพุ่งขึ้นไปประมาณ
ครับ
15-16%
ใช่
นะคะแล้วก็ปรากฏว่าไม่มีอะไรเล็ดลอดออกมาเลยแต่นี่การขยายของ
ครับ
Prince เนี่ยที่มาคุยกับเราเมื่อวานนี้เนี่ยยังคุยว่าเน้นไปที่เมืองรองต่างๆแล้วก็จะขยายให้ครบประมาณสัก20 แห่งทั่วประเทศ
ทีนี้เรามาดูตอนนี้เรารู้แล้วคุณหมอปลาเสริฐปราสาททองโอสถกลุ่ม BDMS ขายหุ้นบำรุงราษฎร์
ให้กับ
ซึ่งเป็นกลุ่มโรงพยาบาลในกลุ่มที่แบบประเภทแบบว่าลูกค้าเดียวกันเป้าหมายเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
ขายออกไปให้กับกลุ่ม
Prince
โรงพยาบาลปริ้น
ใช่
ในนามของ
คุณสาธิต
ตัวผู้ถือหุ้นใหญ่คือคุณ
ครับ
คุณสาธิตวิทยากร
สาธิตวิทยากร คราวนี้ปริ้นเนี่ยเป็นยังไง
พรินนี่ต้องบอกว่าเขาเป็นโรงพยาบาลน้องใหม่นะเป็นกลุ่มน้องใหม่เนี่ยดำเนินงานภายใต้บริษัทที่ชื่อว่า Principal Capital พี่โอคุณฟาร์มปัจจุบันนะฮะทำธุรกิจโรงพยาบาลเนี่ย5 ปีนะ5 ปีตอนนี้เนี่ยมีโรงพยาบาลในเครือทั้งหมด11โรงพยาบาล 1,000 กับ33 เตียง
ก็เยอะเหมือนกันนะ
ใช่คือเขามีขาจากโรงพยาบาลแต่จุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยคือการลงทุนอสังหาริมทรัพย์
ครับ
เข้าไปเทคอสังหาริมทรัพย์ก่อนมาเป็นธุรกิจโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันถ้ามาดูฐานะการเงินนะฮะงวด9เดือนที่ผ่านมาเนี่ยยังขาดทุนอยู่เพราะว่าลงทุนค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ขาดทุนเนี่ยประมาณ423ล้าน
ค่ะ
ครับ
รายได้ 1,951 ล้าน
ค่ะ
สินทรัพย์ทั้งหมดประมาณ 15,000 ล้านบาทแต่ถ้าไปดู
อ่าฮะ
Market Cap ของหุ้นปินนะปัจจุบันนะฮะตอนนี้
ครับ
11,000 เกือบ 11,500 กว่าล้านน่ะ
ผมไปดูสถิติรายได้ของกลุ่มปริ้น กลุ่มปริ้นมีรายได้เฉลี่ยต่อปีในสถิติของเขาตกประมาณ 2,800 ล้านถึง 3,200 ล้าน ผมกำลังบอกอยู่ว่ากรณีของ BDMS ทิ้งหุ้นบำรุงราษฎร์ กลุ่มหมอประเสริฐปราสาททองโอสถทิ้งหุ้นโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ของกลุ่มโสพลพนิษฐ์ และคนที่ซื้อมันบอกเราว่ายักษ์เล็กซื้อยักษ์ใหญ่ครับ
แล้วยักษ์เล็กเนี่ยกำลังจะขยาย ตัวให้ใหญ่ขึ้น
ขยายปีกขยายปีก
มีคนตั้งคำถามกันมากมายว่าแล้วกลุ่มปริ้น กลุ่ม คุณสาธิต
ค่ะ
วิทยาการเนี่ยวิทยากรเนี่ยผมจำนามสกุลผิดอยู่เรื่อยเลยเนี่ย
วิทยากร
คุณสาธิตวิทยากรเนี่ยจะหาเงินมาจากไหน 18,600 กว่าล้านบาทไปซื้อหุ้นรอบนี้
อ่า
เพราะการไปขอเงินจากสถาบันการเงินเพื่อไปลงทุนในกิจการการซื้อหุ้นโดยตรงเนี่ยผมบอกได้เลย
ไม่ค่อยมี
ประตูนี้
ปิดนะ
ปิดและประตูนี้ยากมาก
อืม
มีไปคุยกับพี่โอ
ไม่
ต้องได้เงินจากสถาบันการเงินเพราะเมื่อคืนเขาคุยกับทำดิลิเจนทำสถาบันการเงินให้จบ
เหรอถ้าพี่โอบอกยากนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณสาธิตก็มีแหล่งเงินทุนอยู่แล้ว มีอยู่แล้วป่ะ
ถึงมี
เออ
แน่นอนคุณสาธิตเนี่ยอย่าลืมว่ากลุ่มโรงพยาบาลปริ้นเนี่ยเขาจดทะเบียนในนามบริษัท
เออ อืมอืมอืม
ปริ้นแคปิตอล
ใช่ใช่
มีต่างประเทศเป็นผู้ถือหุ้นอยู่ในของเขากลุ่มหนึ่ง
ครับ
อืม
แต่ถึงยังไงก็ตามเอาการเอาเงิน 18,000 กว่าล้านออกมา
อืมอืม
สำหรับการซื้อขายหุ้น ยากมาก
อืม
เพราะฉะนั้นต้องมีสถาบันการเงินเป็น back ในการทำเรื่องนี้
อืมอืมอืม
และเป็น back ในการทำธุรกิจว่าการเข้าไปถือหุ้นโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นั้น
<laughs> ดิฉัน
จะต้องเป็นโอกาสใน
ดิฉัน
ครับ
การทำธุรกิจของโรงพยาบาลกลุ่มของตระกูลวิทยากรด้วย
ดิฉันพอจะมองออกแล้วนะว่าถ้ามีบอกว่ามีแบงก์หรือว่ามีธนาคารเนี่ยเป็นแบ็คเนี่ย มันก็คงไปไหนไม่ได้นะพี่โอ ใช่ไหม
ผมกำลังบอกอยู่ว่า
<laughs> ประมาณนั้นไหม
คนที่จะสนับสนุนเงินสำหรับกิจการแบบนี้การทำแบบนี้ นับมือได้ในบ้านเราไม่น่าจะเกิน3ราย
<laughs> คือ บอกได้ไหม
1แบงค์บัวหลวง
อ่ะ
อ่า
2แบงค์ใบโพ
อ่า
อ่ะ
นะ3ถัดจากนั้นก็เป็น
รวงข้าวอ่ะ
สีอะไรฮะ
ใช่
อ่ารวง
<laughs> โอเค
แค่นี้ครับที่จะทำแบบนี้แบงค์ฝรั่งน้อยมาก
ข้าว อ่า อ่า
ครับ
อ่า
เนี่ยแหล่งเงินของเขา
ปัญหาที่ต้องลุ้นต่อไป กลุ่มวิทยากรเนี่ยคุณสาธิตวิทยากรเนี่ยได้เงินรอบนี้น่าจะปิดวันที่26ทัน
คือพรุ่งนี้นะคือพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ใช่
นะเออ
น่าจะจบเหตุการณ์เมื่อคืนน่าจะจบ
โอเค
แต่เดือนธันวาจะจบหรือไม่ลุ้นกัน
อ่า
และถ้าซื้อไปแล้วมันจะเป็นยังไง
ซื้อไปแล้วนี่คือใหญ่แน่นอนนะพี่โอถ้าได้มาจริงๆนะฮะ
มีการ
ค่ะ
โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เป็นไง
โอ้ยเขาใหญ่นะถ้าดูเครือข่ายของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับปัจจุบันเนี่ย580กว่าเตียงแต่สัดส่วนลูกค้าหลักๆของเขาเป็นต่างชาติ
ไปดูเครือข่ายดูสิ
อืมอืม
นะฮะประมาณสัก 66% คนไทยอีกประมาณสัก 34% คือผลประกอบการคือที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าดีมากๆนะผลประกอบการอย่างปี 2562 เนี่ยกำไรประมาณ 3,700 กว่าล้านแต่ปีนี้มันไปเจอโควิดไงกำไร
เท่า
อืม
ลงมาค่อนข้างเยอะงวด
ไหร่ครับ
9 เดือนนะครับ 1,031 ล้านบาท หายไปเยอะเหมือนกันนะฮะ
ครับ
หายประมาณเกือบพันล้านเมื่อเทียบกับ 9 เดือนปี 62 อ่ะ
อืม
Market Cap เขาเท่าไหร่
83,000 กว่าล้าน
สิ่งที่เกิดขึ้นจากกรณีของการ
อืม
ซื้อขายหุ้นก้อนโตที่สุด 18,600 กว่าล้านรอบนี้มันเป็นการบ่งบอกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชม สมรภูมิเสื้อกาวเนี่ยมันดุกันจริงๆครับ และรอบนี้มันเกิดปรากฏการณ์หนึ่งเมื่อกี้คุณ ไอซ์บอกว่าคุณหมอพงศักดิ์เป็นผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลกรุงเทพ
ครับ
ถือหุ้นอยู่ดีๆต้องออกมาจากโรงพยาบาลกรุงเทพมาตั้งโรงพยาบาลปริ้นของตัวเอง
อือฮึ
จู่ๆกลุ่มโรงพยาบาลแบงก์กรุงเทพไปซื้อโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์แล้วซื้อเข้าไม่ได้ก็ต้องขายและคุณหมอพงศักดิ์กับตระกูลลูกชายเนี่ย comeback กลับไปที่บำรุงราษฎร์ มันกำลังบอกว่าสมรภูมิเสื้อกาวในตลาด high-end ของประเทศไทยเดือดฝุดๆครับ
อ่ะรอติดตามกันค่ะ เพราะว่าทิ้งท้ายเนี่ยสำหรับวันพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะซื้อได้ไม่มีปัญหาส่วนล็อตที่2เนี่ยจับตาดูกันสำหรับเดือนธันวาคมนะคะเอาละค่ะช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวค่ะ
รอลุ้น